สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชน Ban Sang สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ ซึ่งด้านหลังของดิฉันนะคะ เป็นผลผลิตทางการเกษตรของโรงเรียนชุมชน Ban Sang เนื่องจากโรงเรียนชุมชน Ban Sang เป็นโรงเรียนในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ให้ความสำคัญแก่การปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อนำมาใช้ในอาหารกลางวัน และเนื่องจากโรงเรียนชุมชน Ban Sang มีพื้นที่ติดกับบริเวณป่าทำให้มีสัตว์เข้ามากินพืชผักผลไม้และผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะลิง ทางคณะผู้จัดทำนวัตกรรม จึงนำปัญหานี้นำมาคิดและใช้ต่อยอด เป็นสวนผัก Ban Sang Unplugged Coding สวนผัก Ban Sang Unplugged Coding เป็นการให้นักเรียนได้ร่วมกันวางแผนในการเก็บเกี่ยวผลผลิต และเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบ coding และให้นักเรียนสามารถแสดงอัลกอริทึมในการทำงาน โดยการใช้ภาพ สัญลักษณ์ และข้อความในการแก้ปัญหา
สวนผัก Ban Sang Unplugged Coding คือการเขียน coding หรือชุดคำสั่งอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เป็นการวางแผนในการเก็บผักโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนโค้ด ซึ่งมีอุปสรรคที่แตกต่างกันในแต่ภารกิจ ชุดคำสั่งในแต่ภารกิจจะใช้ปริศนาคำทายผักชนิดต่างๆ บูรณาการในรายวิชาภาษาไทยในเรื่องของการอ่านและการตีความค่ะ
ภารกิจปริศนาคำทาย 1. เลือกใช้เส้นทางที่สั้นที่สุด 2. เก็บผักให้ถูกต้องตามคำสั่งของภารกิจ 3. ห้ามผ่านลิง รั้ว และขอนไม้ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปชมวิธีสาธิตกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่เราต้องใช้ในการแก้ปัญหาก่อนเลยค่ะ
ภาพสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่ 1 ลูกศรชี้ไปทางขวา หมายความว่าเดินไปทางขวา ใช้สัญลักษณ์โค้ดตัว R สัญลักษณ์ที่ 2 ลูกศรชี้ไปทางซ้าย หมายความว่าเดินไปทางซ้าย ใช้สัญลักษณ์โค้ดตัว L สัญลักษณ์ที่ 3 ลูกศรชี้ลงข้างล่าง หมายความว่าเดินลงข้างล่าง ใช้สัญลักษณ์โค้ดตัว D สัญลักษณ์ที่ 4 ลูกศรชี้ขึ้นด้านบน หมายความว่าเดินขึ้นด้านบน ใช้สัญลักษณ์โค้ดตัว U
สำหรับวิธีที่หนึ่งจะเป็นยังไง มาชมกันเลยค่ะ พาลุงพอเพียงไปใส่ปุ๋ยผัก โดยใช้ระยะทางที่สั้นที่สุด ช่วยลุงพอเพียงตามหาคุณผัก ลำตัวสีส้ม บนหัวสีเขียว กระต่ายชอบเคี้ยว เดี๋ยวเดียวแก้มแดง
เด็กๆคิดว่าผักชนิดนี้คือผักอะไรคะ
วิธีที่สอง
จากวิธีแก้ปัญหาทั้งสองวิธีที่สาธิตให้ดู จากการใช้ลูกศรตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดหมาย สามารถเขียนโค้ดได้ดังนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าการเดินทางไปถึงจุดหมายตามภารกิจ สามารถเกิดขึ้นได้หลายเส้นทางค่ะ เมื่อเราเจออุปสรรคและแก้ปัญหาด้วยการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน และคิดอย่างเป็นระบบ เราสามารถถึงจุดหมายในระยะสั้นขึ้น และถึงจุดหมายในที่สุดค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ ทำให้ครู ได้ ตื่นตัว กับ วิธีการแบบใหม่เทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ และที่สำคัญก็คือท้าทายครูมากนะคะทำให้ครูนั้นสามารถที่จะผลิตสื่อ แล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะผลิตสื่อเหล่านั้นมานำเด็กมาพาเด็กได้เรียนรู้ค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมนี้แล้วเขาจะชอบกิจกรรมนี้มาก เพราะว่าเขาได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับครู แล้วก็ได้มีสื่อการเล่น ที่สนุกสนาน มีสีสันแล้วก็ได้ลงเล่นจริง และที่สำคัญก็คือเขาได้มีการแข่งขันกับเพื่อนด้วยแข่งขันกับตัวเอง จะมาฝึกให้กับเด็กนักเรียน เป็นพื้นฐานให้กับเด็กนักเรียนที่จะเรียนในระดับสูงขึ้นไปเนี่ยได้มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ การคิดเป็นเชิงระบบ เพราะว่า Unplugged Coding นี่จะทำให้เด็กเก่งทางด้านนี้ รู้จักแยกแยะได้ค่ะ
ได้ความรู้ค่ะ สนุกค่ะ